วิธีป้อนค่าตัวเลขแบบเป็นกลุ่ม คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อลากคลุมตารางบริเวณที่ต้องการป้อนข้อมูล ใส่ตัวเลขที่ต้องการโดยกดปุ่มหมายเลขบนคีย์บอร์ด การเพิ่มลดค่าตัวเลขด้วยปุ่ม Page Up Page Down คลิกเมาส์ขวาที่หน้าตารางปรับจูน เลือก Set Up Increase Decrease ใส่ค่าที่ต้องการเพิ่มลดต่อการกดปุ่ม Page Up และ Page Down หนึ่งครั้ง คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อลากคลุมตารางบริเวณที่ต้องการป้อนข้อมูล กดปุ่ม Page Up เพื่อเพิ่มค่า หรือกดปุ่ม Page Down เพื่อลดค่า การหาค่าประมาณในช่วงของตัวเลขด้วยคำสั่ง Interpolate ใส่ค่าตัวเลขจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุด คลิกเมาส์ซ้ายลากคลุมระหว่างตัวเลขทั้งสองค่า คลิกเมาส์ขวาเลือก Interpolate หรือกดปุ่ม I โปรแกรมจะทำการหาค่าประมาณช่วงของตัวเลขทั้งสอง โดยโปรแกรมสามารถหาค่าประมาณในช่วงของตัวเลขได้ทั้งหมด 4 จุด